กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือกันต่อจากคุณพัชสุรางเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณสัตคุณคุณองค์กฎค่ะแต่ก่อนเราจะไปติดตามเรื่องความขัดแย้งนั้นๆนะคะ มาดูกันที่คำสั่งล่าสุดที่ทรัมป์เซ็นไปก่อนค่ะโดนัลด์ทรัมป์นั้นเซ็นคำสั่งนะคะเพื่อเพิ่มข้อบังคับให้เข้มงวดมากขึ้น เกี่ยวกับโครงการวีซ่าที่จะออกให้กับแรงงานทักษะสูงชาวต่างชาติ เพื่อจะนะคะหวังที่จะสร้างแรงจูงใจให้จ้างแรงงานชาวอเมริกันแทนค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับใหม่ค่ะ ที่เรียกว่า Buy American Hire American หรือว่าซื้อสินค้าอเมริกันจ้างคนอเมริกัน ที่สำนักงานของบริษัท Snap-on ผู้ผลิตเครื่องมือในรัฐวิสคอนซินเมื่อวันอังคารนะคะ โดยคำสั่งฉบับนี้กำหนดให้ทบทวนกระบวนการการสั่งซื้อสินค้า เพื่อให้เปลี่ยนมาซื้อสินค้าที่ผลิตในอเมริกามากขึ้น และทบทวนโครงการวีซ่า เอช วัน บี ที่ออกให้แรงงานมีทักษะสูงจากต่างประเทศทรัมป์กล่าวก่อนลงนามนะคะว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีสินค้าที่ผลิตในสหรัฐมากขึ้น หลังจากนานมากแล้วที่โรงงานในอเมริกานั้นปิดตัวลงและตำแหน่งงานก็กระจายออกไปนอกประเทศค่ะ วีซ่า เอช วัน บี มักนิยมใช้โดยบริษัทเทคโนโลยีต่างๆในสหรัฐ เพื่อรับสมัครแรงงานต่างชาติมีทักษะสูง เพราะส่วนใหญ่มีค่าจ้างถูกกว่าแรงงานชาวอเมริกันค่ะโดยแต่ละปีมีการออกวีซ่าให้แก่ลูกจ้างชาวต่างชาติ หกหมื่นห้าพัน คน ผ่านระบบลอตเตอรี่ และอีก สองหมื่น คนที่สำรองพิเศษไว้ให้กับลูกจ้างที่มีระดับการศึกษาขั้นสูง แต่ทรัมป์มองว่าควรยกเลิกการให้วีซ่าด้วยระบบลอตเตอรี่ โดยควรคัดเลือกผู้สมัครที่มีทักษะสูงสุด และค่าจ้างสูงสุดเท่านั้นค่ะ ชาวอินเดียเป็นกลุ่มที่ได้วีซ่านี้มากที่สุดในแต่ละปีค่ะ และบริษัทเทคโนโลยีส่วนใหญ่ที่รับแรงงานต่างชาติจะได้รับผลกระทบซึ่งบริษัทเหล่านี้เคยชี้แจงไปแล้วว่าวีซ่าชนิดนี้มีความจำเป็น เพราะจะเป็นแรงจูงใจให้นักศึกษาต่างชาติอยู่ทำงานต่อในสหรัฐ หลังจบการศึกษาด้านเทคโนโลยีขั้นสูง เนื่องจากบริษัทไม่สามารถหาแรงงานอเมริกันที่มีทักษะตรงกับความต้องการได้นั่นเองค่ะ